Cái đó trâu thì
ว้าย ขึ้นหรอ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาหาหน่อไม้กันอีกแล้วนะคะ
และที่นี่คือประเทศพม่าค่ะ เจอผลไม้ป่าด้วยค่ะเพื่อนๆ เป็นสีเหลืองสวยงามมากเลยค่ะ กินไม่ได้นะคะ เพราะว่าดูแล้วไม่มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยชนิดไหนกินเลยค่ะ นี่อยากรู้เหมือนกันว่าข้างในจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะลองแกะให้ดูนะคะ ข้างในก็จะกลวง แล้วก็มีมีสองเมล็ดค่ะ มีน้ำฉ่ำเลยนะคะ ต้นของมันก็จะอยู่ข้างบนค่ะ ต้นก็ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ผลข้างบนนะคะยังเป็นสีเขียวอยู่เลยค่ะ แสดงว่าผลที่สุกแล้วเป็นสีเหลืองค่ะ สีสันสวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ นี่เราก็จะเก็บไปดูเฉยๆนะคะ ไม่ได้เก็บไปกินค่ะ ระหว่างทางก็ดูหน่อไม้ข้างทางด้วยนะคะ วันนี้ก็ไม่ได้เข้าป่าไกลที่ไหนนะคะ นี่ก็เป็นสวนยางพาราค่ะ วันนี้ก็จะมาหาหน่อไม้ที่สวนค่ะ สวนที่นี่เป็นของชาวบ้านนะคะ แต่ว่าชาวบ้านไม่ได้มากรีดยางค่ะ สวนก็จะเป็นแบบนี้เลย ปีนี้ที่ประเทศพม่านะคะ พื้นที่ที่เราอยู่เนี่ยไม่ค่อยมีหน่อไม้ชนิดนี้เลยค่ะ เฉพาะปีนี้นะคะ ทุกปีนี้จะขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมปีนี้ไม่ค่อยมีเลยค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราก็จะหาหน่อไม้ไปทำเป็นหน่อไม้อัดถุงนะคะ ไว้กินช่วงที่ไม่ใช่ฤดูหน่อไม้ค่ะ
แม่เอาอยู่น้องชาโอ้
Cho nó giờ tàu
จะนอนตกกูนะ
ừ
นอนปะตอ
tao nó thì nó tao à
อืมจะเผยชาไปอืมตะกู
bị trống.
ตะกูหันจ้ะ นี่เพื่อนๆเราเจอหน่อไม้ไผ่นะคะ รู้สึกว่าเหมือนจะมีตัวด้วงอยู่ข้างในค่ะ วิธีการดูก็คือจะถูกเจาะรูไว้แบบนี้นะคะ หน่อไม้จะถูกเจาะรูไว้แบบนี้ นี่จะมีสองรูนะคะ แล้วก็ยอดอ่อนข้างบนนะคะ นี่จะอวบๆแบบนี้ค่ะ ถ้าเป็นต้นนี้ก็ยอดอ่อนข้างบนไม่อวบนะคะ แล้วก็ไม่ได้ถูกเจาะรูไว้นะคะ นี่ก็น่าจะไม่มีค่ะ แต่ต้นนี้น่าจะมีนะคะ เพราะว่าถูกเจาะรูแล้วก็อวบแบบนี้ค่ะ
这个老么烧不么跑。
นี่เพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเวลาตักออกมาแล้วนะคะ เจอรูแบบนี้ค่ะ แสดงว่าตัวด้วงจะออกแล้วค่ะ ถ้าแบบนี้ก็คือหาไม่ได้แล้วนะคะ ไม่มีแล้ว โอ้หน่อนี้ก็ไม่น่าจะแก่แล้วนะคะ
ไม่ค่อยมีหน่อไม้เลยค่ะทุกคน นี่ก็ใช้เวลาหานานเหมือนกันนะคะ ได้แค่นี้อยู่เลย ก็เดี๋ยวจะหาต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าบางหน่อที่เพิ่งจะแตกเง่า เพิ่งจะแตกเง่าเล็กๆเองค่ะ ก็เลยคิดว่ายังไม่เก็บนะคะ ก็เก็บแต่หน่อที่สูงที่กินได้แล้วค่ะ เพราะว่าเอาไว้วันหลังค่อยมาเก็บนะคะ ก็เหมือนที่ว่าไปค่ะว่าปีนี้ไม่ค่อยมีหน่อชนิดนี้เลยค่ะ ทุกปีนะคะไม่จำเป็นต้องไปหาเลยค่ะ ข้างทางนี่มีเยอะแยะเลยนะคะที่จริงการที่เราเข้าป่าไปหาหน่อไม้นะคะ ควรจะใส่ถุงมือมาด้วยค่ะ แต่ว่าครั้งนี้ลืมเอาถุงมือมาค่ะ เพราะว่าในหน่อไม้นะคะ จะมีขนค่ะ ขนที่อยู่ในหน่อไม้นะคะ จะคันมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าติดอยู่ที่มือเรานะคะ แล้วคันแล้วเราเอามือไปจับที่ไหนนะคะ มันก็จะคันค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบเข้าป่าด้วยนะคะ ก็อย่าลืมเตรียมถุงมือกันมาด้วยนี่เราก็เจอหน่อไม้ที่มีตัวด้วงอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆตื่นเต้นมากเลยค่ะ ทุกครั้งนะคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะยังไม่แกะตัวด้วงที่นี่นะคะ ตัวด้วงนั้นจะอ่อนมากๆเลยค่ะ ถ้าเราแกะที่นี่เราไม่มีที่ใส่นะคะ เดี๋ยวจะถูกหน่อไม้ทับมันแบนหมดแล้วค่ะ นี่ก็ได้หลายหน่อเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปแกะที่บ้านค่ะ ครั้งนี้ก็ไม่คิดว่าการมานี่จะเจอตัวด้วงนะคะ เพราะว่าก็ได้ไปหาหน่อไม้หลายที่ค่ะ ไม่ค่อยเจอนะคะก็คิดว่าปีนี้คงจะไม่ค่อยมีค่ะ แต่ว่ามาที่นี่เจอหลายตัวเลยค่ะ ตื่นเต้นมาก ปีนี้ที่นี่ฝนตกหนักมากเลยค่ะ ถนนจะเป็นแม่น้ำอยู่แล้วนะคะ คนที่ขับรถไม่เก่งนะคะ มาไม่ได้เลยค่ะ ถึงที่ไร่แล้วค่ะ นี่ก็คือหน่อไม้ของวันนี้ที่ไปหามานะคะ เพื่อนๆว่าได้เยอะกันไหมคะ
อันนี้บอก <laughs> น่ารักเนี่ย โอ้ chú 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 chúเอามาเตะละมาเตะละเนี่ยเออเขาแล้วนะละ ป้าไม่ก็จ่อไม่ตู้นะท่านน่ะ โอ้ย ntxhiav ta nèเขาchú chúเขาลงตีเขาลงตี nó to rồi nèตัวไม่ดักเตะด้วยใช้ปตาตัวจ้ะ ไม่ดักเตะด้วย Bác có thể cho nó của lần đó lúc xuống của em cho nó tôi nó là số tao đây sử dụng cho mình thì wow tôi nó chơi mẹ à mất tôi để chú ano
就说到。
ano nè bác có thể lúc ta được nè âm đỏ bác sẽ
那你有八千啊？
mất tôi có ít thôi nè
嗯。
bác thầy Mất lúc tay rồi
哦，哦，对呀。
mất lúc tay rồi tay rồi á để đua có lần nhá tao nó mất lúc tay chú tao nó ha lần nhá tao nó to ha ừ tay chia nè. โอ้ตัวใหญ่มาก นะครับ
Thao cái lo, thao cái lo.
ดูสินี่ อ้า เออมาเจนเจนไป <laughs> 大家得住，大家得住。
ถึงบ้านแล้วค่ะ นี่ก็จะมาแกะหน่อไม้กันอีกรอบนะคะ แต่ว่าครั้งนี้จะแกะแล้วก็ล้างหน่อไม้ไปด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้มหน่อไม้กินนะคะ อย่าแกะหน่อไม้แบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าจะทำให้หน่อไม้สีไม่สวยแล้วก็ไม่อร่อยด้วยค่ะ จะต้องต้มทั้งเปลือกเลยนะคะ แต่ว่านี่จะไปทำหน่อไม้อักถุงค่ะ ก็เลยแกะแบบนี้เพราะว่าจะเอาไปนึ่งค่ะ การทำหน่อไม้อักถุงนะคะ จะต้องล้างให้สะอาดค่ะ ไม่อย่างนั้นหน่อไม้จะอยู่ได้ไม่นานนะคะระหว่างแกะไปก็เจอตัวด้วงด้วยนี่ แต่ว่าตัวไม่ใหญ่มากนะคะ ตัวด้วงไม่ใหญ่มากจะเป็นสีขาวค่ะ ถ้าใหญ่มากๆจะเป็นสีส้มๆเหลืองๆนะคะทุกคนเราจะเอาหน่อไม้ไปนึ่ง ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีค่ะถึงเวลาแล้วนะคะ สีหน่อไม้จะสวยมากเลยค่ะทุกคน น่ากินมาก สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือหนังยาง ถุง แล้วก็ที่คีบนะคะ แล้วก็จะมีน้ำด้วยค่ะ สำหรับไล่อากาศนะคะ นี่เราก็จะหยิบใส่ในถุงเลยนะคะ ก่อนอื่นก็คือที่คีบนะคะ เราจะต้องเอาไปฆ่าเชื้อก่อนค่ะ อย่าใช้มือนะคะ เพราะว่าจะทำให้หน่อไม้ของเราอยู่ได้ไม่นาน ก็จะหยิบหน่อไม้มาใส่แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วจะเอาไปจุ่มในถังน้ำที่อยู่ข้างๆนะคะ เพื่อที่จะไล่อากาศ เสร็จแล้วก็ค่อยเอามามัดหนังยางให้แน่นๆนะคะ มัดไว้หลายชั้นค่ะ แล้วค่อยเอาไปเก็บนะคะ การเก็บก็คือจะเอาหน่อไม้ไปแขวนไว้นะคะ ในที่ที่ร่มหรือว่าในที่ที่เย็นค่ะ ไม่โดนแสงแดดนะคะ จะทำให้หน่อไม้อยู่ได้นานค่ะ ได้แล้วค่ะ หน่อไม้อัดถุง ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ